แยกความเกรงกลัว กับความเกรงใจ ให้เห็นชัดเจนคุณโยม การทำให้คนเกรงกลัวเกรงใจ นั้นมันต้องใช้คุณงามความดี เพราะว่าการที่คนจะเคารพนับถือศรัทธานั้นมันต้องเกิดจากความเกรงกลัว ด้วยด้วยความเกรงใจในคุณงามความดีของคนคนนั้น ก็เกิดความละอาย ที่ที่จะ เอาชนะ ความดี ด้วยด้วยการคิดการกระทำดีๆการทำให้คนเกรงใจ ยังไงก็ต้องเหนือกว่าความเกรงกลัว การทำให้คนเกรงหรือคนกลัวนั้น มันใช้อำนาจในทางที่ มืดมืดไป กลัวในที่นี้ก็ควรกลัวในคุณงามความดี ไม่ใช่กลัวในอำนาจอย่างอื่น มันจะเป็นผลดีกว่า ทั้งคนสร้าง อำนาจในการเกรงกลัวและคน นับถือด้วยความเกรงใจคุณโยม ทำให้คนเกรงกลัว ย่อม สู้การให้ทำให้คนเกรงใจไม่ได้ด้วยพื้นฐานของคุณงามความดี จะได้พอ